เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาทักทายพูดคุยกัน ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายก็มีการซื้อขายกันบ้างนะครับปฏิเสธกันไปก็มีหลายๆเหรียญครูโด่งก็นำมา โชว์นำมาให้ชมนะครับว่าเออเฮ้ยเหรียญแบบนี้เราก็ซื้อมา คลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญอีกหนึ่งเหรียญพร้อมกับใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้นะครับสำหรับเหรียญนี้พศนี้เดี๋ยวลองเข้ามาดูคร่าวๆนะครับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ จำนวนการผลิตเนี่ยโอ้โหหลายร้อยหลายล้านเหรียญ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีการค้นพบค้นเจอกันค่อนข้างเยอะถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาดูข้อมูลด้านล่างนะครับมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า เป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ก็ยืนยันมีเราก็รับซื้อจริงมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดู เหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครูโด่งเคยประกาศรับซื้อ เอาไว้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่ประกาศรับซื้อ เหมือนเช่นเคยแล้วครับก็จะมีคนเสนอขายบ้างมีคนคอมเมนต์บ้างว่าเราไม่ได้รับซื้อจริงบ้างก็ประมาณนี้ก็ปกติ เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งที่ครูโด่งได้มานะครับความพิเศษของเหรียญนี้มี นี่ครับผมนอกจากเป็นเหรียญปั๊มไม่ติดแล้วเดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะครับเดี๋ยวครูโด่งทำให้ดู นี่คือเหรียญที่ ด้านหัวเห็นไหม มาดูเหรียญนะครับนี่คือด้านหัวและความพิเศษของเหรียญนี้ดูให้ดีนะครับ นี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์พระเศียรตรง เหรียญห้าสิบสตางค์พระเศียรตรงนะครับ จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู เห็นไหม นี่คือเหรียญ พระเศียรตรง เห็นไหมครับ เหรียญแบบนี้ครูโด่งซื้อมาหลายเหรียญนะ เหรียญโดยเฉพาะเหรียญหนึ่งบาทเนี่ยครูโด่งมีหลายพศ เหรียญสลึงก็มีหลายพศ แต่ว่าเหรียญห้าสิบสตางค์นี่ถ้าเป็นพระเศียรตรงเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่พศเอง แต่ถ้าเกิดใครมีปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็อยากให้ดูนะครับ เนี่ยจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู ไม่ต้องห่วงเลยถ้าเกิดมีครูโด่งรับซื้อแน่นอน เนี่ยครับผม แต่อีกนิดนึง คนที่มีเหรียญนะครับ คนที่มีเหรียญพศอื่นๆ ถามว่ารับซื้อไหม รับซื้อนะครับ เพียงแต่ว่าขอให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ชัดๆ เพราะว่าหลายคนถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งมาแล้วบอกว่าครูโด่งผมมีเหรียญพระเศียรตรง หนูมีเหรียญพระเศียรขวาง พอครูโด่งขอให้ช่วยถ่ายวิดีโอมาก็เงียบไป ก็อยากให้ใช้ความคิดพิจารณานะ ใครที่จะมาซื้อเหรียญแบบนี้เพื่อใช้ในการเก็บสะสมก็ต้องศึกษาหาข้อมูลเอาไว้ด้วย นอกจากศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญแล้ว ต้องศึกษาวิธีดูเขาเรียกว่าดูกลโกงของคนด้วย เพราะว่าบางทีโอนเงินไปแล้วแล้ว โอ้โหมัน ไอไอไอ เสียดายเงินยังไม่เท่าไหร่เจ็บใจเนี่ยสิ เนาะก็ลองลองดูนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ชัดๆ นี่ราคาถูกราคาแพงเราก็มาพูดมาคุยกัน อ่ะ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับอ้อ ช่วงนี้ก็ฝนตก ฝนตกหนักด้วย ก็ดูนะครับ ขับรถขับลาก็ระวัง อย่าใช้ความเร็วมากเกินไปค่อยๆไปนะครับ เพราะครูโด่งยังเชื่อว่า ไม่มีใครดูแลตัวเราได้ดีเท่ากับเราดูแลตัวเอง เกิดหลุมขับรถไปข้างหน้ามีหลุมตกหลุมไป ไปฟ้องร้องอะไรกับใครล่ะ ฟ้องก็เงียบอีก ไม่มีใครดูแลตัวเราได้ดีเท่ากับเราดูแลตัวเอง สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.